หรือ Geographical Indications หรือ GI เป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่ง ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีความเชื่อมโยงระหว่างปัจจัยสำคัญสองประการ คือ ธรรมชาติและมนุษย์ กล่าวคือ ชุมชนได้อาศัยลักษณะเฉพาะที่มีอยู่ในแหล่งภูมิศาสตร์ตามธรรมชาติ เช่น สภาพดินฟ้าอากาศ หรือวัตถุดิบที่มีอยู่เฉพาะในพื้นที่มาใช้ประโยชน์ในการผลิตสินค้าในท้องถิ่นของตนขึ้นมา ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ หรือคุณลักษณะพิเศษ ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากพื้นที่ดังกล่าว ที่แตกต่างจากสินค้าประเภทเดียวกันที่ผลิตจากแหล่งอื่น ก่อให้เกิดชื่อเสียงหรือความพิเศษในตัวสินค้าที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ เป้าหมายประการหนึ่งในการใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คือ เพื่อส่งเสริมการค้าด้วยการแจ้งให้ลูกค้าทราบถึงต้นกำเนิดของสินค้า ซึ่งส่วนมากมักจะบ่งบอกถึงคุณภาพอย่างหนึ่ง ซึ่งลูกค้าอาจกำลังมองหาอยู่ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นี้อาจใช้สำหรับสินค้าอุตสาหกรรมและเกษตรกรรม ทั้งนี้การให้ความคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นั้น จะเป็นไปตามหลักกฎหมายภายในของแต่ละประเทศครับ นอกจากนี้ยังมีสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่ช่วยให้การคุ้มครองสำหรับสินค้าในกลุ่มประเทศต่างๆอีกด้วย ภูมิศาสตร์ในความหมายกว้างๆนั้น รวมถึงการบ่งชี้แหล่งที่มา อย่างไรก็ตาม การเรียกแหล่งกำเนิดตามอนุสัญญากรุงปารีส หรือ Paris Convention นั้น ไม่ได้ใช้คำว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ Geographical Indication แต่จะใช้คำว่าการบ่งชี้แหล่งที่มา หรือ Indications of Source และการเรียกขานแหล่งกำเนิดของสินค้า หรือ Appellations of Origin ซึ่งมีความหมายใกล้เคียงกันครับ โดยการบ่งชี้แหล่งที่มา หรือ Indications of Source หมายถึง การแสดงออกหรือสัญลักษณ์ใดๆ ที่ใช้เพื่อชี้ให้เห็นว่า สินค้าหรือบริการนั้นมีจุดกำเนิดอยู่ในประเทศ ภูมิภาค และสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของสินค้าครับ เช่น ผลิตในไทย หรือผลิตในญี่ปุ่น สำหรับการเรียกขานแหล่งกำเนิดของสินค้า หรือ Appellation of Origin หมายถึง ชื่อทางภูมิศาสตร์ของประเทศ ภูมิภาค สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ที่ใช้เพื่อกำหนดว่าสินค้านั้นมีต้นกำเนิดที่นั่น โดยลักษณะทางคุณภาพของสินค้าจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์แต่เพียงอย่างเดียว หรือเป็นปัจจัยสำคัญ ซึ่งรวมถึงสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ และปัจจัยเกี่ยวกับมนุษย์ หรือทั้งสองปัจจัย เช่น แชมเปญ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คือ การประกาศให้รู้ว่าสินค้านั้นมีต้นกำเนิดในพื้นที่ทางภูมิศาสตร์บริเวณหนึ่ง ตัวอย่างซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีของสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คือ ส่วนที่เกี่ยวกับไวน์และสุรา เช่น สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของแชมเปญได้นำมาใช้เพื่อชี้ให้เห็นถึงไวน์แบบมีฟองชนิดพิเศษ ซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากภูมิภาคแชมเปญของประเทศฝรั่งเศส ในลักษณะเดียวกัน คอนยักก็ใช้เรียกบรั่นดีที่มาจากภูมิภาคของฝรั่งเศส บริเวณเมืองคอนยักเช่นกันครับ อย่างไรก็ตาม สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นี้อาจใช้กับสินค้าอื่นๆ นอกจากไวน์และสุราได้ เช่น ยาสูบจากคิวบา เนยแข็งจากร็อกเกอร์ฟอร์ด นอกจากนี้ยังอาจใช้สำหรับสินค้าอุตสาหกรรม เช่น เชฟฟิลด์สำหรับเหล็กกล้าเป็นต้นครับ คลิกเลือกที่หัวข้อเพื่ออ่านเอกสารเพิ่มเติมครับ
สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ Geographical Indications สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ในความหมายกว้างๆนั้น รวมถึงการบ่งชี้แหล่งที่มา การเรียกแหล่งที่มา ซึ่งสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ในความหมายที่เคร่งครัด ควรชี้ให้เห็นว่าอนุสัญญากรุงปารีส Paris Convention นั้น ไม่ได้ใช้คำว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ Geographical Indication แต่จะใช้คำว่าการบ่งชี้แหล่งที่มา Indication of Source และการเรียกขานแหล่งกำเนิดของสินค้า Appellation of Original of Origin การบ่งชี้แหล่งที่มา Indication of Source หมายถึงการแสดงออกหรือสัญลักษณ์ใดๆ ที่ใช้เพื่อชี้ให้เห็นว่าสินค้าหรือบริการนั้นมีจุดกำเนิดอยู่ในประเทศ ภูมิภาค และสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของสินค้า เช่น ผลิตในญี่ปุ่น การเรียกขานแหล่งกำเนิดของสินค้า Appellation of Origin หมายถึงชื่อทางภูมิศาสตร์ของประเทศภูมิภาค สถานที่ใดสถานที่หนึ่งซึ่งใช้ที่ใช้เพื่อกำหนดว่าสินค้านั้นมีต้นกำเนิดที่นั่น โดยลักษณะคุณภาพของสินค้าจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์แต่เพียงอย่างเดียว หรือเป็นปัจจัยสำคัญ ซึ่งรวมสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติและปัจจัยเกี่ยวกับมนุษย์ หรือทั้งสองปัจจัย เช่น แชมเปญ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ คือประกาศให้รู้ว่าสินค้านั้นมีต้นกำเนิดในพื้นที่ทางภูมิศาสตร์บริเวณหนึ่ง ตัวอย่างซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีของสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คือ ส่วนที่เกี่ยวกับไวน์และสุรา เช่น สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของแชมเปญได้นำมาใช้เพื่อชี้ให้เห็นถึงไวน์แบบมีฟองชนิดพิเศษ ซึ่งมีต้นกำเนิดจากภูมิภาคแชมเปญในประเทศฝรั่งเศส ในลักษณะเดียวกันคอนยักใช้เรียกบรั่นดีที่มาจากภูมิภาคของฝรั่งเศสบริเวณเมืองคอนยัก อย่างไรก็ตาม สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นี้อาจใช้กับสินค้าอื่นๆนอกเหนือจากไวน์และสุราได้ เช่นยาสูบจากคิวบา เนยแข็งจากโรกฟอร์ต นอกจากนี้ยังอาจใช้สำหรับสินค้าอุตสาหกรรม เช่นเชฟฟิลด์สำหรับเหล็กกล้า หวังว่าจะสามารถ หากไม่ทราบ ลองทบทวนดูว่าเพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น โดยแนวคิดเรื่องทรัพย์สินทางปัญญานี้ อาจไม่เป็นที่รู้จักในกลุ่มผู้ผลิตในภูมิภาคหรือไม่ หรือเป็นเพราะผู้ผลิตไม่เห็นคุณค่าของสิ่งบ่งชี้เหล่านี้ โดยสรุปแล้วแชมเปญ คอนยัก โรกฟอร์ต ชิอันติ ปอร์โต ฮาวาน่า และเตกีล่า นับว่าเป็นตัวอย่างซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีไปทั่วโลกที่ได้ใช้กับสินค้าที่มีคุณภาพและมีคุณลักษณะ เครื่องหมายการค้า คือสัญลักษณ์ที่พ่อค้าหรือบริษัทใช้เพื่อแยกแยะสินค้าหรือบริการของตนออกจากสินค้าหรือบริการของคู่แข่ง สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นั้นใช้เพื่อแสดงให้เห็นว่าสินค้านั้นมีต้นกำเนิดจากภูมิภาคหนึ่ง ทั้งนี้ผู้ผลิตทุกคนสามารถใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของภูมิภาคตนได้ เช่น บอร์โด และแชมเปญ สามารถนำมาใช้ได้โดยผู้ปลูกไวน์ทุกคนในเขตเมืองบอร์โดและแชมเปญ แต่ก็มีเพียงบริษัทโมเอ เอชดอง เท่านั้นที่สามารถเรียกแชมเปญของตนว่าโมเอแชนดอน อย่างเครื่องหมายการค้าสำหรับแชมเปญที่ผลิตในบริษัทนี้ หวังว่าท่านคงเห็นถึงประโยชน์ซึ่งอาจจะได้รับจากการใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์แล้ว ดังนั้นคำถามต่อไปคือ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นั้นสามารถได้รับความคุ้มครองอย่างไร แล้วท่านจะปกป้องสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์อย่างไร สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์มีส่วนต่างจากเครื่องหมายการค้าและสิทธิบัตร เนื่องจากมีการให้ความคุ้มครองในหลายรูปแบบ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สามารถได้รับการคุ้มครองโดยผ่านกฎหมาย หรือกฤษฎีกาต่างๆ เช่นระบบที่ใช้โดยฝรั่งเศส ประเทศฝรั่งเศสและโปรตุเกสเป็นต้น ความเป็นไปได้อีกประการหนึ่งคือการจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ อีกประการหนึ่งคืออาศัยกฎหมายต่อต้านการแข่งขันอันไม่เป็นธรรม หรือการละเมิด โดยการลวงขาย มีหลักการทั่วไปว่าจะไม่มีการนำการปฏิบัติทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมมาใช้ และการใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์สำหรับสินค้าที่มิได้มีต้นกำเนิดมาจากภูมิภาคที่ได้นำชื่อไปใช้นั้น ถือว่าเป็นตัวอย่างของการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม หากเป็นการแสวงหาการคุ้มครองภายใต้กฎหมายว่าด้วยการละเมิดแล้ว จะไม่มีระเบียบแบบแผนใดๆให้ยึดถือ ไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนหรือกฤษฎีกา ทั้งนี้ผู้ที่รับความเสียหายจะต้องไปยื่นฟ้องต่อศาลเอง นอกจากนี้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์อาจได้รับความคุ้มครองด้วยการจดทะเบียนเครื่องหมายร่วม Collective Marks หรือเครื่องหมายรับรอง Certification Marks ในกรณีที่เครื่องหมายร่วมนั้นมีความแตกต่างจากเครื่องหมายการค้าเฉพาะราย ตรงที่เครื่องหมายร่วมจะเป็นของกลุ่มผู้ค้าหรือผู้ผลิต ส่วนเครื่องหมายรับรองนั้นไม่เป็นของผู้ใดเลย แต่ได้มีการจดทะเบียนเพื่อกำหนดความเข้าใจว่าใครก็ตามที่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ได้ ก็จะสามารถใช้เครื่องหมายรับรองนั้นได้ เช่น การใช้เครื่องหมายรับรองสำหรับเนยแข็งสติลตัน ซึ่งจะจำกัดอยู่ในกลุ่มเกษตรกรจำนวนหนึ่งที่สามารถปฏิบัติตามกฎเกณฑ์และมาตรฐานที่ได้ตั้งใจไว้เพื่ออนุญาตให้ใช้เครื่องหมายดังกล่าว ดังนั้นจึงมีหลายวิธีที่จะให้ความคุ้มครองต่อสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์โดยขึ้นอยู่กับกฎหมายภายในประเทศ และมีหลายวิธีที่การคุ้มครองดังกล่าวสามารถขยายไปสู่ระดับนานาชาติได้ ตามที่ได้รับฟังข้อมูลมาบ้างแล้วสำหรับการได้รับความคุ้มครองต่อสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ภายในประเทศ ทั้งนี้เป็นไปได้หรือไม่ที่จะได้รับการคุ้มครองทั่วโลก ตามทฤษฎีแล้วเป็นไปได้ แต่ในทางปฏิบัตินั้นยากมาก กล่าวคือ สิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้านั้นมีวิธีการที่ได้กำหนดไว้เป็นอย่างดี สำหรับกรณีของสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นั้นค่อนข้างจะแตกต่างออกไป เนื่องจากความหลากหลายของระบบคุ้มครองที่มีอยู่ ในขณะที่ระบบท้องถิ่นไม่อาจให้มีการจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือให้สิทธิที่ใช้เรียกขานแหล่งขานเรียกขานแหล่งขานกำเนิดของสินค้า Appellation of Origin จึงเกิดความเสี่ยงที่จะมีปัญหาต่างๆตามมา อย่างไรก็ตาม อาจมีความแตกต่างระหว่างสองกรณีคือ สถานการณ์แบบทวิภาคีและสถานการณ์แบบพหุภาคี ในบริบทของทวิภาคีนั้น ประเทศหนึ่งทำสัญญากับอีกประเทศหนึ่ง เพื่อให้การคุ้มครองซึ่งกันและกันต่อสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ และขั้นตอนต่อไปคือการแลกเปลี่ยนรายการสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง แล้วจึงให้ความคุ้มครองต่อการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกัน เช่น ถ้าประเทศฝรั่งเศสต้องการทำข้อตกลงระดับทวิภาคีกับประเทศสเปน ทางฝรั่งเศสจะส่งรายการสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไปให้แก่สเปน และสเปนจะส่งรายการสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของตนให้แก่ฝรั่งเศส เพื่อที่ทั้งสองประเทศจะให้การคุ้มครองต่อสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของกันและกัน วิธีการนี้ได้ผลสำหรับสองประเทศที่ทำสัญญาร่วมกัน แต่ไม่ใช่ทุกประเทศจะสามารถทำข้อตกลงที่มีผลทั้งสองทางแบบนี้ได้ นอกจากนี้ยังมีข้อตกลงระดับพหุภาคี ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในจำนวนนั้นได้รับการบริหารโดยองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก ดับเบิลยู ไอ พี โอ คือข้อตกลงกรุงลิสบอน เพื่อให้การคุ้มครองในการเรียกขานแหล่งกำเนิดของสินค้าและการจดทะเบียนระหว่างประเทศ Lisbon Agreement for the Protection of Appellation of Origin and International Registration ท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าการเรียกขานแหล่งกำเนิดของสินค้า Appellation of Origin ซึ่งบทเรียนทางเสียงต่อไปนี้จะอธิบายถึงความแตกต่างระหว่างคำว่าการเรียกขานแหล่งกำเนิดของสินค้ากับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ท่านสามารถบอกถึงความแตกต่างระหว่างการเรียกขานแหล่งกำเนิดของสินค้ากับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ได้หรือไม่ การเรียกขานแหล่งกำเนิดของสินค้า Appellation of Origin คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ชนิดที่เฉพาะเจาะจง ส่วนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คือการประกาศว่าสินค้านั้นมาจากบริเวณใดบริเวณหนึ่ง เช่นคำว่าผลิตในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งผู้ซื้อจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นมาจากที่ใด ส่วนการเรียกขานแหล่งกำเนิดของสินค้าคือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่มีความเที่ยงตรงมากขึ้น ซึ่งระบุว่าสินค้าที่กล่าวถึงนั้นมีคุณภาพพิเศษบางอย่าง โดยคุณภาพดังกล่าวเป็นผลมาจากแหล่งกำเนิดเป็นปัจจัยสำคัญ แนวคิดพื้นฐานของกรณีนี้คือสินค้าบางอย่างจะมีคุณสมคุณภาพพิเศษ อันเนื่องมาจากสถานที่ที่เป็นต้นกำเนิด ซึ่งพบได้มากในสินค้าเกษตรกรรม เช่นเนยแข็งจากร็อกเกอร์ฟอร์ด ซึ่งคนที่ทำเนยแข็งร็อกเกอร์ฟอร์ดนี้กล่าวว่าที่เนยแข็งมีรสชาติอย่างนั้น เพราะได้หมักไว้ในถ้ำในบริเวณแคว้นร็อกเกอร์ฟอร์ด และด้วยเหตุที่เนยแข็งนี้หมักในสถานที่พิเศษเช่นนี้เท่านั้น จึงทำให้ชีสนี้มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และทำให้มีชื่อเสียง ซึ่งหากท่านได้ใช้วิธีทำเนยแข็งแบบเดียวกันนี้ในสถานที่ต่างกัน ก็จะได้เนยแข็งที่มีรสชาติแตกต่างออกไป ผลที่ได้ก็จะไม่ใช่เนยแข็งร็อกเกอร์ฟอร์ด ดังนั้นแนวคิดนี้เดียวกันนี้ก็สามารถใช้ได้กับสภาพธรรมชาติต่างๆ ที่ส่งผลถึงการปลูกไวน์ เช่นภูมิอากาศดินเป็นต้น โดยพื้นฐานแล้วการเรียกขานแหล่งกำเนิด คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่ประกาศถึงคุณภาพของสินค้า ซึ่งได้มาโดยปัจจัยที่สำคัญจากบริเวณที่ผลิต ดังนั้นลองกลับไปที่ตัวอย่างของแชมเปญในตอนแรก ซึ่งจะถือว่าเป็นการเรียกขานแหล่งกำเนิดหรือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เป็นไปได้ทั้งสองข้ออย่างไรก็ตาม สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เป็นคำจำกัดความที่กว้างอยู่แล้ว หรือกล่าวอีกนัยหนึ่ง การเรียกขานแหล่งกำเนิดทั้งหมดนั้นก็คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นั่นเอง แต่ไม่ใช่ว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ทุกอย่างจะต้องเป็นการเรียกขานแหล่งกำเนิด รายการต่อไปนี้เรียกสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่อาจถือว่าเป็นการระบุถิ่นกำเนิดด้วย บอกโดไวน์ เนยแข็งสตินตัน เนยแข็งโรคฟอร์ด แชมเปญ เหล็กกล้าเชฟฟิลด์ ผลิตในญี่ปุ่น กคงก บอกโดไวน์ ค เนยแข็งโรคฟอร์ด แชมเปญ สตินตัน หมายถึงวิธีการทำเนยแข็ง ไม่ใช่สถานที่ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของเนยแข็ง ส่วนเหล็กกล้าเชฟฟิลด์เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ แต่ไม่ได้บอกถึงคุณภาพของสภาวะของเมืองเชฟฟิลด์ทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษ แต่เช่นเดียวสำหรับกรณีของผลิตในญี่ปุ่น โดยสรุปแล้วการเรียกขานแหล่งกำเนิดคือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่ประกาศถึงคุณภาพของสินค้าที่ได้มาโดยอาศัยปัจจัยที่สำคัญซึ่งมีอยู่ณบริเวณที่มีการผลิต ดังที่กล่าวไว้ในตอนต้น อีกคำหนึ่งในอนุสัญญากรุงปารีสคือการบ่งชี้แหล่งที่มา Indication of Source ซึ่งน่าจะแตกต่างจากการเรียกขานแหล่งกำเนิด เพราะการบ่งชี้แหล่งที่มานี้เป็นเพียงการบ่งชี้ถึงบริเวณภูมิศาสตร์ที่ผลิตสินค้า ในขณะที่การเรียกขานแหล่งกำเนิดนั้นจะต้องมีความเชื่อมโยงระหว่างตัวสินค้ากับบริเวณที่มีการผลิต ก่อนจบในการเรียนนี้ลองมาฟังเกี่ยวกับระบบการให้ความคุ้มครองระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องดูบ้าง มาถึงตอนนี้เราได้เรียนถึงความแตกต่างระหว่างการเรียกขานแหล่งกำเนิดและสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไปแล้ว ท่านจะช่วยอธิบายถึงระบบการให้ความคุ้มครองระหว่างประเทศได้หรือไม่ ความจริงแล้วมีอยู่หลายระบบ ซึ่งรวมถึงระบบที่ใช้กันทั่วไป ซึ่งกำหนดไว้ในอนุสัญญากรุงปารีส Paris Convention กล่าวคือ กล่าวว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จะต้องได้รับความคุ้มครองโดยการจากการใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต ให้เกิดความสับสนหลงผิด และสำหรับการระบุแหล่งกำเนิดของสินค้า Appellation of Origin จะมีข้อตกลงพิเศษ ซึ่งอยู่ในการดูแลขององค์กรทรัพย์สินทางปัญญาโลก หรือเป็นที่รู้จักในนามของข้อตกลงกรุงลิสบอน ว่าด้วยการคุ้มครองการเรียกขานแหล่งกำเนิดและจดทะเบียนระหว่างประเทศ ข้อตกลงระหว่างประเทศนี้จัดให้มีระบบการจดทะเบียนระหว่างประเทศสำหรับการเรียกขานแหล่งกำเนิด นั่นคือ ประเทศที่ใช้ระบบกฎหมายภายในที่มีการคุ้มครองการเรียกขานแหล่งกำเนิดนี้ สามารถใช้ระบบการจดทะเบียนร่วมจดทะเบียนระหว่างประเทศของการเรียกขานแหล่งกำเนิดที่ได้ ซึ่งคำขอจดทะเบียนนั้นจะถูกแจ้งไปยังรัฐอื่นๆ ซึ่งเป็นภาคีของข้อตกลงดังกล่าว ซึ่งการจัดการเช่นนี้ได้ผลดี แต่เนื่องจากในขณะนี้จำนวนของประเทศที่ระบบกฎหมายภายในในเรื่องการเรียกขานแหล่งกำเนิดนั้นยังมีข้อจำกัด ขอบเขตทางภูมิศาสตร์ของข้อตกลงนี้จึงอยู่จำกัดในกลุ่ม ยี่สิบ รัฐที่เป็นภาคีของข้อตกลงดังกล่าวเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีข้อตกลงระหว่างประเทศอีกฉบับหนึ่งได้แก่ข้อตกลงทริป ทริป Agreement ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบองค์กรการค้าโลก โดยข้อตกลงดังกล่าวกำหนดให้สมาชิกขององค์กรการค้าโลกทั้งหมดให้ความคุ้มครองแก่สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หากมีการใช้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์โดยไม่ได้รับอนุญาตจะทำให้เกิดความสับสนหลงผิดหรืออาจก่อให้เกิดการแข่งขันไม่เป็นธรรม นอกจากนี้ข้อตกลงทริปได้กำหนดให้มีการคุ้มครองในระดับที่สูงกว่าสำหรับสิ่งที่สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ในกรณีของไวน์และสุรา เนื่องจากสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของสินค้าดังกล่าวจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการคุ้มครอง ถึงแม้จะไม่ทำให้ความสับสนหรือการแข่งขันที่ไม่เป็นเป็นธรรมแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามการให้ความคุ้มครองที่มากกว่านี้ต้องเป็นไปตามข้อยกเว้นบางประการสำหรับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่ได้นำมาใช้เป็นเวลานานแล้วหรือได้นำมาใช้โดยสุจริต บทสรุป สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์โดยพื้นฐานแล้วคือการแสดงให้เห็นว่าสินค้านั้นมีกำเนิดมาจากแหล่งทางภูมิศาสตร์ใด ทั้งนี้การเรียกขานแหล่งกำเนิดจัดว่าเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ในรูปแบบที่ชัดเจน ซึ่งเป็นการระบุว่าสินค้านั้นมีคุณภาพพิเศษที่ได้มา โดยเฉพาะการผลิตในบริเวณแหล่งภูมิภาคภูมิศาสตร์นั้นๆ ดังที่กล่าวไว้ข้างต้น สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นั้นเป็นการจำกัดความกว้างๆ ซึ่งรวมถึงการเรียกขานแหล่งกำเนิดของสินค้า Appellation of Origin การบ่งชี้แหล่งที่มาของสินค้า Indication of Source และสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ Geographical Indications ในความหมายอย่างแคบ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์อาจได้รับการคุ้มครองในระดับประเทศ ไม่ว่าโดยกฤษฎีกาหรือโดยการจดทะเบียน ส่วนในระดับนานาชาตินั้น สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จะได้รับการคุ้มครองโดยการจัดการแบบตอบแทนกันระหว่างประเทศ หรือในกรณีการเรียกขานแหล่งกำเนิดโดยข้อตกลงกรุงลิสบอน และยิ่งไปกว่านั้น ข้อตกลงทริปยังได้กำหนดให้ประเทศสมาชิกขององค์กรการค้าโลกทั้งหมดต้องได้ต้องให้การคุ้มครองต่อสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ด้วย กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ข้อตกลงกรุงลิสบอน ว่าด้วยการคุ้มครองการเรียกขานแหล่งกำเนิดและการจดทะเบียนระหว่างประเทศ Lisbon Agreement for the Protection of Appellation of Origin and their International Registration ข้อตกลงทริปส์ ทริป Agreement อนุสัญญากรุงปารีสว่าด้วยการคุ้มครองทรัพย์สินอุตสาหกรรม Paris Convention for the Protection of Industrial Property อะไรคือจุดมุ่งหมายของสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เพื่อให้ลิขสิทธิ์แก่สาธารณะ เพื่อให้คุ้มครองกระบวนการอุตสาหกรรม เพื่อให้มีหนทางในการลดค่าใช้จ่ายในการได้รับเครื่องหมายการค้า เพื่อส่งเสริมการพาณิชย์ แจ้งให้ลูกค้าทราบถึงถิ่นกำเนิดของสินค้า จากรายการต่อไปนี้ให้เลือกชื่อของสนธิสัญญาที่บริหารดูแลโดย ดับเบิลยู ไอ พี โอ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการให้ความคุ้มครองการเรียกขานแหล่งกำเนิดสินค้า ข้อตกลงกรุงลิสบอน โปรดเลือกสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จากข้อต่อไปนี้ ปอร์ตเลโก้ ไวน์บอร์โด ข้อใดไม่ใช่สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของสินค้า คอนยัก แชมเปญ แชมเปญ ริโต ริโก ริโกพอร์ต อาดิดาส ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของ Appellation of Origin Appellation of Origin ไอต้าเชฟฟิลด์ แชมเปญของฝรั่งเศส เนยแข็งร็อกเกอร์ฟอร์ด ข้าวหอมมะลิของไทย Appellation of Origin Appellation of Origin สิ่งเรียกขาน